สวัสดีครับ ก็พบกับผม Kami Neko นะ <laughs> ก็วันนี้ก็จริงๆผมว่าจะไลฟ์แหละนะ ว่าจะไลฟ์ทั้งลง Abyss ทั้งเปิดกาชา แต่ว่าแบบ วันนี้มันไม่มีเวลาเลย ก็เลยแบบ <laughs> ลง Abyss ไปนอกไลฟ์ละ ก็ดาวครบเรียบร้อยแล้วก็แลก roll อะไรมาหมดแล้ว แล้วก็ ไลฟ์ที่แล้วเนี่ยผมเปิดหา Homa แล้วดันหลุด rate ออก Amos ซะงั้น <laughs> วันนี้ก็เลยแก้มือซะหน่อย แล้วไหนๆแพ็คมันก็รีคูณ2แล้วก็เลยจัดมาซะหน่อย เงินเดือนออกพอดี <laughs> เราก็จะมาเปิดแก้มือที่เดิมนะ เพราะว่าไลฟ์ที่แล้วเนี่ยผมเปิดตรงนี้แล้ว <laughs> แม่งหลุด Amos เดี๋ยวเราจะดูว่าทองที่2เราจะออกเลยนะ <laughs> เอาละ เช็คก่อน เราจะเช็คกันตรงนี้ก่อนนะ ตู้ Neuvillette เนี่ยผมข้ามนะ เพราะว่าผมจะไปรอเปิด Furina เลยอะ25 30 35 40 45 50 55 60 65 70เนี่ยตู้ตัวละครเนี่ยผมเปิดไปแล้ว 73 นะ ก็เลยไม่กล้าเปิดต่อถึงจะไม่มีการันตีก็ตามนะ ผมเลยว่า แต่จริงๆ Neuvillette ผมก็ว่าจะเปิดอยู่นะ แต่ว่าไว้ตัวละครมัน rerun ก่อนนะ ตอนนี้ยังไม่เปิด เนี่ยผมก็โดนไปแล้ว Amos เลือก Homa ไว้ ผมรู้สึกว่าตู้อาวุธรอบนี้มันโอเคเลย เพราะว่ามันมีทั้งดาบ SP ทั้งหอกฟาโว แล้วก็ คือไหนๆผมก็วางแผนว่าจะเปิด Neuvillette ตอน rerun อยู่แล้ว ต่อให้ทองที่2ผมเปิดได้ อาวุธประจำตัวมา ยังไงก็มีคนใช้แน่นอนอยู่แล้ว แต่ก็อยากเล่น Homa นะ เพราะว่าฮูเต๋าผมใช้เดธแมทมานานแล้ว จะได้อัปเกรดฮูเต๋าสักที ตอนนี้ผมเปิดไปแล้วทั้งหมด 43 โลนะ แล้วก็เติมแลกมาแล้ว 24 โล ก็จะประมาณ 67 แต่ผมคิดว่า คือตู้อาวุธปกติมันการันตี 80 แหละ แต่ว่า 65 ขึ้นไปมันก็น่าจะออกแล้วนะ เราจะมาลุ้นกันว่าจะออก Homa หรือสมุดของพี่ Neuvillette นะ เราต้องทำพิธีเหมือนไลฟ์ที่แล้ว <laughs> เราก็เอาฮูเต๋ามาเปิดตัวนี้ แล้วก็ปู เสกโลแล้วก็เสา กดอันตีปู
Game's up. Time's over. Let me scribe. Decided by destiny.
เอาละมันต้องมาละ <laughs> รำเสร็จแล้วต้องเปิดเลย ตอนนี้ 43 นะ 53 ไปโลด ยังนะ หอกฟาโว ผมรู้สึกว่าผมจะมีหอกฟาโวขาด5อีกงานหนึ่งแล้วเนี่ย 53 ยังไม่ออกนะ 63 let's go เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว 54 อ๋อ 54 โลออกสมุดพี่นิว <laughs> โอ้ เดี๋ยวผมจะนับไปเรื่อยๆนะ อันนี้คือออกสมุดพี่นิวแล้ว มันก็ต้องนับหนึ่งใหม่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ก็คือตอนนี้2ทองแล้ว 2ทอง เจ็บใจนิดๆนะ เดี๋ยวผมเซฟรูปแป๊บหนึ่งนะ ก็อย่างที่บอก จะว่าดีไหมก็ไม่ผิดหวังเท่าไหร่ เพราะยังไงผมก็วางแผนจะเปิด Neuvillette ตอน rerun อยู่แล้ว ก็คือได้อาวุธประจำตัวมาแล้ว เอาละทีนี้โรเหลืออยู่ก็เปิดไปเรื่อยๆแล้วนะ เมื่อกี้น่าจะ9โลมั้ง แลกไปอีก2โล ยังอีก โอ้หอกฟาโวแม่งออกรัวๆ มาแลกอีกโลนึง ออกสีดาวรัวๆเลยว่ะ อ๋อออกโรซาเลียแถมอีก <laughs> ถ้าออกตัวละครที่มัน C6 อยู่แล้วมานี่เราคงแลกได้อีกโลหนึ่งอะ ตู้ยังเหลือ16 วันนะ แล้วก็เฉลี่ยเปิดวันละโลแหละนะ ถ้าไม่รวมกิจกรรมมันแจกอีก เดี๋ยวมันแจกอีก5 โลมั้ง ก็ผมก็คงเปิดไปเรื่อยๆแหละจนกว่า Homa จะออก แต่ถ้าคิดว่าไม่ทันจริงๆนะตู้ใกล้ออกค่อยเติมอัดไปอีกทีหนึ่งแล้วกัน ไม่ได้ซีเรียสมาก เดี๋ยวค่อยดองไว้ก่อนนะ ตอนนี้ผมก็มี <laughs> ธนู4ละ ธนู4สื่อเวท5หอก3ไม่มีหอก limited สักอันเลยนะมีแต่หอกตู้ถาวร ดาบใหญ่3แล้วก็ดาบเล็กแม่ง ดาบเล็ก6เป็นอาคีร่าซะ3เล่มเลยตายสิ ผมชอบปั้นอาวุธไว้หลายอันมากเลยเนี่ย ในเพราะพวกฟาโวแซกบีพีเนี่ย4ดาวทั้งหลายเนี่ย4ดาวฟาโวแซกบีพีนี่ ปั้นไว้เยอะมากเนี่ยเดี๋ยวผมว่าจะปั้น ดาบฟาโวอันนี้อีกอันหนึ่งอยู่ เอาละ ดาบเล่มนี้ผมก็ให้นิลูใช้ ขัด5พอดี <laughs> ตัวอาวุธรอบนี้คือผมเปิดไปรู้สึกไม่เสียดายเท่าไหร่นะ ถ้าได้ Homa มาก็คือหูเต่าได้อัปเกรด ส่วนได้สมุดพี่นิวมาก็ เปิด Neuvillette rerun รอบหน้าก็มีอาวุธพร้อมใช้เลยแล้วก็ ดาบเล่มนี้ก็ให้นีรูใช้ หอกฟาโวก็ ผมก็ไล่ขัดอยู่เนี่ย ผมมีหอกฟาโวขัด5 4 อันแล้วเนี่ย เอ๊ะ 1 2 3อันนี้ขัด4ละ เอานี้ไปขัดเพิ่มซะ หอกฟาโวแม่งตัวใช้เยอะจริงอ่ะ <laughs> เนี่ย ตัวซับหอกนี่ใช้ฟาโวกันเพียบ ฮะ ไอ้ฟาโวขัดหนึ่งอีกอันนี้เอาไปขัดให้อันที่มิกาใช้แล้วกัน แต่ละตัวแม่งมีของใส่ของตัวเองหมดเลย โอเค ขัด5 4อัน ขัด2อีกอันหนึ่ง เปิดจน Homa ออกนี่จะออกหอกฟาโวมาบ่อยๆไหมเนี่ยจะได้ทำหอกฟาโวขัด5เล่มที่5ไปเลย แต่มันก็ต้องแย่งเลทกับ ผมก็ต้องแย่งเลทกับดาบนี้แล้วก็ดาบเลื่อยแล้วก็อาวุธอื่นอีก แล้วต่อมา อ๋ออะไรวะเดี๋ยวเช็คก่อน เมื่อกี้ได้กลุ่มดาวโรซาเลียมานะ
Toodaloo.
โรซาเลีย C4 ละ อยากได้โรซาเลีย C6 จริงเลยเนี่ย <laughs> แต่รู้สึกว่าตัวมันไม่ค่อย rate up เลย 4 ดาว ตัวละคร4 ดาวในตู้ตัวละครมันชอบเอาแต่ตัวเก่าๆมา อย่างตู้ตอนเนี้ย นะ
Wanna come over for
ตู้ Neuvillette เนี่ย มันก็มีแต่ตัวที่เรา C6 หมดแล้วนะ ให้ตายสิ อันนี้เดี๋ยวผมให้ดู artifact หูเต่าด้วยแล้วกันนะ ผมตั้งใจจะกด Homa โดยเฉพาะเลย ถึงแม้จะต้องกด3ทองก็ตาม ตู้รอบนี้มันคุ้มเกิน อันนี้คือผมใส่ deathmatch อยู่นะ
Toodaloo.
deathmatch ขัด5 deathmatch crit rate 70 crit damage 205โดยที่ผมใส่หัว crit damage อยู่ ถ้วยไฟ8ตรงเซตนั่นเนี่ย ได้ใช้หมดเลย cri damage SP ชำนาญธาตุแล้ว cri rate อันนี้ก็ หัวมัน cri damage อยู่แล้ว ลงชำนาญธาตุหมดเลย อันนี้ก็ <laughs> ไม่ลง cri damage เลย ลงชำนาญธาตุหมด ลงโจมตีไปรอบหนึ่ง มันก็แต่พอมาดูรวมแล้วมันก็ balance อยู่นะ เพราะชำนาญธาตุมันเกิน200โดยที่ใส่นาฬิกา SP จริงๆชิ้นนี้อาจจะแย่หน่อยที่มันลงฟื้นฟูเยอะ แต่ว่า ผมก็อยากกด ulti ได้บ้างนะ ถึงแม้ว่าชิเมนาว่ามันจะ ไม่เน้น ulti อ่ะ เพราะว่ามันเน้นชาร์จตีแรงมาก แต่ว่า บางทีการมีฟื้นฟูติดไว้สักหน่อยเนี่ย เวลาชาร์จตีไปได้พลังงานคืนมาเนี่ย มันก็ มีฟื้นฟูติดไว้สัก20เนี่ย คือตีไปตีมาจนได้พลังงานคืนเนี่ย มันอาจจะเต็มแล้วก็ กด ulti ช่วงก่อนที่ skill E จะหมดเพื่อ heal ตัวเองก็ได้นะ เนี่ยสังเกตว่า ใน artifact ที่ใส่เนี่ยคือมีชิ้นนี้แบกฟื้นฟูอย่างเดียวเลย ชิ้นนี้ก็ balance เกินลงกระจายมากเลย แต่ถ้าสมมติผมกด Homa มานะ ผมว่าผมมี artifact เปลี่ยนอยู่ก็คือจะไปเปลี่ยนเป็น หัว cri rate กับนาฬิกาชำนาญธาตุนะ ก็จะมีอันนี้ อันนี้หัว cri damage 1 2 3 4 5 6 7 8 นะ อันนี้หัว cri rate 1 2 3 4 5 6 7 มั้ง คือ SP flat มันเห็นผลน้อยกว่า SP เปอร์เซ็นต์ แต่ก็คือหูต่ำก็ได้ใช้พลังชีวิตแหละนะ สมมติผมเปลี่ยนเป็นหัว cri rate แล้วก็นาฬิกาเป็นชำนาญธาตุ เดี๋ยวหาออกอื่นใส่เทียบก่อน เพราะว่า อันนี้ก็สมมติว่าถ้าผมเปลี่ยน
Silly.
เป็นนาฬิกาชำนาญธาตุกับ หัว cri rate นะ status ตอนนี้ก็จะเป็น cri rate 70 แล้วก็ cri damage 149 แล้วก็ถ้าสมมติผมกด Homa มาเนี่ย Homa มัน cri damage บวก66นะ cri damage ก็จะอยู่ที่200 กว่าๆนี่แหละ cri damage 149.8 บวก 66.2 จะเป็น 216 นะ
Toodaloo.
ถือว่า balance ละ เลือด นี่นะ เลือด 32,000 อ๋อ อันนี้เป็นสันพองน้ำด้วย ผมเล่นทีมธาตุน้ำ2ตัวมันได้ SP 25% ซึ่งปกติฮูเต่าควรจะมี
Huh?
พลังชีวิตอยู่ที่ประมาณ 30,000 ขึ้นไป 30,000 ถึง 35,000 กำลังดี ถ้ารวม ทั้งรวมสารพองน้ำแล้วนะ แต่ถ้าสมมติว่าไม่ได้สารพองน้ำก็จะประมาณนี้
I'm here.
เหลือ 28,000 คือยังไงก็ได้ ให้แบบตอนรวมสันพองน้ำเลือดเกิน 30,000 ก็ถือว่าสวยละนะ เอาเป็นว่า
This is how it
คลิปนี้ก็นะ ผมก็ คงเปิดไปเรื่อยๆ เปิดเรื่อยๆจนกว่า Homa จะออกแล้วกันนะ ส่วนตู้ครึ่งหลังเนี่ย จริงๆผมก็สน เรสลี่นะ แต่ก็นั่นแหละ ผมดองรอ Furina ทีเดียวไปเลย ดองรอ Furina ไปเลยแล้วก็แบบ ตู้ครึ่งหลังเราก็ข้ามมายาวๆผมคิดว่า คือตอนนี้ตู้ตัวละครผมอยู่ที่ 73 โลไม่มีการันตีเนี่ย แล้วเราดองโลทั้งครึ่งหลังมา แล้วก็เติม BP แล้วก็ อาจจะกดแพ็คเพิ่มเงี้ย ก็ มันน่าจะพอจด แบบต่อให้หลุดเลทก็ยังมีโลพอกดจนการันตีออกนะ เอาเป็นว่าคลิปนี้เราก็ จบแค่นี้กันนะ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ
Silly churl.
<laughs>